สวัสดีค่ะ วันนี้จูนก็จะพามาชมบ้านมูนไลท์นะคะ บ้านมูนไลท์เนี่ยจะตั้งอยู่ที่หน้าหาดนะคะพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีห้องรับแขกนะคะ มีห้องครัว แล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ไปที่ห้องรับแขกของเราก่อนนะคะ นั่งร้องเพลงนะคะ คาราโอเกะได้นะคะ มีคาราโอเกะให้นะคะ สามารถดูทีวีได้ มีเคเบิลทีวีนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ นะคะ ข้างบนเนี่ยพอขึ้นมานะคะ ข้างบนจะมีห้องนอนทั้งหมดสองห้องนะคะ ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ นะคะ มีทั้งหมดสี่เตียงนะคะ เตียงหนึ่งก็สามารถนอนได้สองท่านนะคะ ห้องนี้กว้างมากค่ะ สามารถพักได้ถึง สิบสองถึงสิบห้า ท่านเลยค่ะ เพราะว่าห้องนอนหนึ่งของเราเนี่ยสามารถนอนได้หลายท่านค่ะ มีเตียงสี่เตียงนอนได้แปดคน ส่วนอีกห้องหนึ่งมีเตียงสองเตียงนอนได้อีกสี่ท่านนะคะ รวมเป็นสิบสองท่าน แล้วก็เสริมอีกสามท่านรวมเป็นสิบห้าท่านพอดีค่ะ ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องน้ำรวม ด้านนอกชานบ้านเนี่ยก็จะมี ที่นั่งนะคะที่เป็นไม้นะคะขนาดใหญ่ที่นี่นะคะลานจอดรถเนี่ยจะมีขนาดกว้างมากนะคะ ถ้าเป็นรถเก๋งมานะคะ ก็จะจอดได้ถึงประมาณสี่คันนะคะ แต่ถ้าเป็นกระบะใหญ่ๆหน่อยก็จะจอดได้อยู่ที่สักประมาณสามคันนะคะ ที่บ้านมูนไลท์ของเรานะคะ ฟรี Wi-Fi ค่ะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ พบกันที่บ้านมูนไลท์ค่ะ ของเขาดีจริงๆ